ผ่านหลายรอบแล้วอ๋อ
ไปวัง
ขอโทษที่ด่า
ไปไง
เราจะสร้างตำนานใหม่
หรือร้านมันเจ๊งไปแล้ว
ไม่เจ๊ง
แป้งไม่เหมือนแป้งเบอร์เกอร์ ทำไมเหมือนโรตีอยู่เลย
สวัสดีครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็น vlog พาไปเที่ยวเกาหลีใต้กันนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังหน้าหนาวเลยหิมะเพิ่งตกไปนะครับ ในทริปนี้ผมก็จะเดินทางไปด้วยสายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกนะครับ เที่ยวบิน CX616 ไปลงที่ฮ่องกงก่อน แล้วก็ต่อเครื่องไปลงที่สนามบินอินชอนอีกต่อหนึ่งนะครับ ก่อนขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมินะครับ ก็มาแวะที่ Miracle Lounge นะครับ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ยังไม่มีคนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ไปกันเลย ถึงสนามบินฮ่องกงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราแวะสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ต่อเครื่องไปที่สนามบินอินชอนประเทศเกาหลีนะครับ ตัวเครื่อง 350 ของ Cathay Pacific ตัวนี้ก็ค่อนข้างใหม่นะครับ ตัว IFE ใช้งานได้ลื่นดีเลย ผมก็มาถึงสนามบินอินชอนในช่วงเย็นๆนะครับ ผ่านตม.มาได้สบายมาก ตม.ไม่ถามอะไรเลยนะครับ
ไม่ได้อัดวิดีโอด้วยซ้ำไลฟ์ ไม่
บรรยากาศฮงแดก็ยังมีคนออกมาเหมือนเดิม เมื่อวานประกาศกฎอัยการศึกแล้วก็ยกเลิกไป
อยากกิน
2 ปี
2 ปี
He want to eat this for 2 years.
The next morning.
ในตอนเช้านะครับเราก็มาหาร้านอาหารกินนะครับ เป็นร้านหม้อดินสไตล์เกาหลีนะครับ ชื่อร้านโซซอสนะครับ ตัวนี้อาหารเขาจะมีให้เลือกหลายเมนูเลย ตัวที่ผมเลือกก็เป็นหน้าเนื้อนะครับ ในส่วนของวิธีการกินนะครับเขาก็จะมีใบแนะนำไว้นะครับ ก็คือตักข้าวออกมาจากหม้อแล้วก็กินคู่กับซอสนะครับ ส่วนที่เหลือในก้นหม้อนะครับ เราก็จะเอาน้ำซุปลงมาเท แล้วก็ปิดฝาไว้แล้วก็รอทานตอนสุดท้ายนะครับ
อันนี้เราไปไหนนะ
ถามหลายรอบแล้วอ๋อ
ไปวัง
ขอโทษที่ด่า
ไปไง
ต้องตั้งกล้องใส่มันไว้ไม่ได้ไปพูดจาด่าเพื่อน
นิสัยไม่ดี
จริงสภาพ
ไป Coffee for Two มึง
ที่เป็นยังไง
สี่คน
กูว่าวันนี้ยังมีอีกเราจะสร้างตำนาน
หรือร้านมันเจ๊งไปแล้ว
ไม่เจ๊งหรอกร้านมันดี
แต่ว่าเวลาเสิร์ฟเสิร์ฟเป็นอ่าง ตื่นยัง ตื่นยังจ๊ะ
ยับ
ตื่นแล้วรอรถสายอะไรสักสายหนึ่ง
71
กูยังไม่เห็นในตาราง มีจริงไหมเนี่ย
จริงไหมไม่เห็นไหมแต่แบบป้ายชื่อ ทำอะไรพี่เบียร์
รู้ว่ามันลงคันนี้
มารยาท
วินชับ
มาที่นี่บ่อยจริงใช่ไหม มีฝันน่าจริงจัง
เหมือนรถอันนี้จะไปทัศนศึกษา
ศึกษา
นี่ก็คือโดนปิดประท้วงนะจ๊ะ ลงมาใต้ดินแทน
กูใช้ไม่ได้ละ
แม่เลยนะ
แม่คันนี้
อยู่ไทยชื่อ
ในส่วนโซนนี้ก็จะเรียกว่าอินซาดงนะครับ Cultural Street นะครับ ก็จะมีตัวอาคารที่เป็นอาคารเก่าๆด้วย แล้วก็มีร้านที่ตกแต่งแบบสมัยใหม่ด้วยนะครับ รวมกันอยู่ให้ดู ตรงนี้ร้านต่างๆในเกาหลีนะครับ ก็จะตกแต่งไปในธีมของคริสต์มาสนะครับ เพราะว่าเข้าสู่เดือนธันวาคมแล้วก็เป็นช่วงเทศกาล
บอกเราอยู่นะ
อย่าเลย เต็นท์ใหม่
ไม่มีปะ
ไม่ได้มาตรงนี้มั้งคราวที่แล้วไปทางไหนไม่รู้
เจ๊เล็กเหรอ
เป็นเล้งเหรอ
คอนเทนต์
เล้งมันเรียกไปแล้ว
คอนเทนต์ มาทำอะไรเดินไกลมาก
รายการไกลบ้านปะเนี่ย หรือร้านมันเจ๊งไปแล้ว
ไม่เจ๊งหรอก
หรือร้านมันเจ๊งไปแล้ว
ไม่เจ๊งหรอก
หรือร้านมันเจ๊งไปแล้ว
ไม่เจ๊งหรอก
2 ชั่วโมง เดินมา
เขาเปิดไฟอยู่นะ
ก่อนได้เลยนะเพราะจำชื่อร้านไม่ได้
อยู่ก็มาร้านเบอร์เกอร์
ดาว
Downtowner
โอ้ยมีเป็นไฟ
ไป
วันนี้ในร้านก็จะไม่ค่อยมีคนนะครับ ก็เลยโล่งๆหน่อย ตัวที่ขายดีของทางร้านนะครับ ก็จะเป็นตัวอะโวคาโดนะครับ แล้วก็อีกตัวจะเป็น basil mozzarella นะครับ ตรงบริเวณเคาน์เตอร์ก็จะมีเมนูให้เราเลือกดูได้เหมือนกันนะครับ เราสามารถไปสั่งได้ที่เคาน์เตอร์เลย แล้วก็ชำระเงินนะครับ หยิบหมายเลขโต๊ะมาแล้วเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะมาส่งให้ที่โต๊ะนะครับ
Take the avocado.
Avocado.
Yeah, and cola zero. Cola zero. Yes. Yeah, just that.
ในส่วนของน้ำเขาก็จะให้แก้วมาสามารถเติมได้เอง
พวก condiment ต่างๆมี นั่นกิมจิเหรอ กิมจิหัวหอมเหรอ
กิมจิ
หัวหอมธรรมดา นี่อะไรจ๊ะ ไก่ทอดเฟรนช์ฟราย นี่เป็นจุ้ง อะโวคาโด เบอร์เกอร์สามอย่าง
ทำไมมันถ่ายแล้วมันชอบ
กุ้ง อันนี้อะโวคาโดแล้วก็อันนี้ basil mozzarella
ไม่แดกเหรอ
น่าอีส
แดกไปแล้วไง
อิ่ม
กินไงวะ แป้งไม่เหมือนแป้งเบอร์เกอร์ ทำไมเหมือนโรตีเลย ไม่ถึงสีแต่ว่าเนื้อก็เหมือน แป้งขนมปัง ข้างล่างมันนุ่มกว่า แป้งมันนุ่มแต่ซอสอร่อย
อันนี้เราไม่ได้เช็คก่อนเดินมานะครับว่าเขามีเปิดน้ำพุหรือเปิดไฟตอนไหนนะครับก็เลยเดินมาเลยสุดท้ายไม่มีอะไรเปิดสักอย่างเลยนะครับ Starfield โอ้แสงสวยมาก แสงสวยมาก โอ้
ไฟตาแตกเวอร์
อันนี้เราก็มากันที่ Starfield Library นะครับในห้าง COEX Mall นะครับตกแต่งไฟสวยมากมีต้นคริสต์มาสใหญ่เลยนะครับสามารถมาถ่ายรูปกันได้หลายมุมเลยนะครับแต่ว่าคนก็จะเยอะหน่อยต้องพยายามเบียดกันหรือว่าหามุมถ่ายรูปที่ไม่มีคนนะครับ ตอนนี้เรากลับมาฮงแดนะครับมาหาข้าวเย็นกินกันนะครับก็จะเลือกเป็นร้านไก่ทอดนะครับชิเบก ก็กินไก่ทอดกับเบียร์นะครับร้านนี้เคยมาแล้วเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาไก่แบบไม่มีกระดูกนะครับ boneless chicken นะครับ แล้วก็รสชาติก็โอเคเลยเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็น2รสชาติผสมในถาดเดียวก็ได้นะครับ
The next morning.
กังนัม
Look like a couple. อ๋อ Really? พี่หมอนแฟนกัน
วันนี้เพื่อนเกาหลีก็ชวนมาร้านอาหารแถวกังนัมนะครับก็โซนนี้ก็มีร้านอาหารกับคาเฟ่เยอะแยะเลยนะครับ
ช่วงนี้ก็จะเริ่มแต่งธีมคริสต์มาสกันแล้ว อ๋อหนาว อันนี้ก็มากินข้าวมื้อแรกของวัน แต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณกี่โมง บ่าย 3ร้าน มูวอลชิกทัก เป็นอาหารเกาหลีเป็นเซตเซต อย่างนี้นะครับ โอเค ไปกัน ตอนนี้อยู่อะไรเอ่ย กังนัม เฮ้ย อันนี้ไหนวะกังนัม จะไปเล่นโบว์ลิ่งต่อฮะ หาที่ไปเล่นโบว์ลิ่ง แถวกังนัมนี้มีรถอันนี้เยอะเลยอ่ะ ตรงนี้มี4คัน รถที่เป็นต๊อกบกกิ
ในส่วนของ EP แรกก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวฝากติดตาม EP ที่เหลือด้วยนะครับ สวัสดีครับ